เสียงดนตรีที่เรากำลังได้ยินอยู่นี้ คือเสียงของดนตรีล้านนาร่วมสมัย ที่เกิดจากการนำเครื่องดนตรีสากล และเครื่องดนตรีล้านนามาบรรเลงร่วมกัน นี่เป็นการแสดงดนตรีที่หาดูได้ยากในเชียงใหม่ แต่ก็ไม่ยากเกินที่จะทำความเข้าใจในความหมายและคุณค่า
อาจารย์บอมเป็นอาจารย์พิเศษวิทยาลัยดุริยศิลป์ มหาวิทยาลัยพายัพ เป็นอาจารย์รุ่นใหม่ที่คลุกคลีกับดนตรีไทย ดนตรีสากล และดนตรีล้านนามาตั้งแต่เด็กๆ นอกจากเป็นครูสอนดนตรีแล้ว อาจารย์บอมยังเป็นศิลปินดนตรีล้านนาร่วมสมัย ที่มีงานแสดงดนตรีในต่างประเทศอยู่เป็นประจำ
ดนตรีล้านนาร่วมสมัยในทัศนคติของผมเนี่ยเป็นดนตรีที่ถูกนำมา จัดวางใหม่ วางบน แพลตฟอร์มของดนตรีสากล ความร่วมสมัยของผมเนี่ยคือจะเป็น ด้านของการนำวิทยาการ ทฤษฎี นะครับรวมถึงการพัฒนา เขาเรียกว่าพัฒนาผู้เล่นเครื่องดนตรี ประพันธ์ เรียบเรียง ฝึกซ้อม มีการคิด หลายขั้นตอนเพื่อที่จะให้เกิด ผลงานที่ตั้งใจให้เกิดจริงๆ โดยที่ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ
ดนตรีล้านนาร่วมสมัยคือดนตรีล้านนาซึ่งมันยังมีชีวิตอยู่มันยังมีการ ขยับปรับเนื้อปรับตัวไปตามสภาพสังคมคนยังฟังอยู่ยังสนุกกับมันได้อยู่ไม่ใช่ดนตรีที่ถูกบังคับว่าจะต้องเป็นแบบนี้เราไม่ได้เล่นเพราะว่าเราอยากให้มันร่วมสมัยแต่เราเล่นเพราะเราสนุกกับมันจริงๆแล้วอ่ะดนตรีมันไม่เชยนะ แล้วมันยังให้ความสุขกับคนดูได้คนฟังได้เสมอมาเพียงแต่ว่า โอกาสที่มันจะให้คนได้เห็นบ่อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยมี มันไม่มีเวทีของมัน
การพัฒนาดนตรีล้านนาร่วมสมัยจำเป็นต้องใช้บุคลากรที่มีความรู้ด้านทฤษฎีดนตรีล้านนาและดนตรีสากลมาขับเคลื่อน
อะไรที่ขับเคลื่อนดนตรีล้านนาร่วมสมัยขึ้นไปต่อได้อย่างแรกเลยนะครับคือบุคลากรนั่นแหละ ถ้าเรายังขาดคน support เนี่ยอาจจะไปมาถึงในรุ่นของผม
ผมว่าโดยศักยภาพของนักดนตรีโดยศักยภาพของเครื่องดนตรีโดยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเลยแต่ทำยังไงให้เราไปเจอกับคนที่อยากฟังเราการผสมล้านนากับสากลเนี่ยปัจจุบันไม่ยากเราสามารถจะบอกได้เลยว่าเราอยากได้เพลงคีย์อะไรได้เสียงขลุ่ยคีย์อะไรปี่จุมคีย์อะไรซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยสร้างของพวกนี้มาละเพราะฉะนั้นปัจจุบันไม่ยาก ในการที่จะมาผสมกันแต่มันอยู่ที่ไอเดียของคนผสมว่าเราอยากจะผสมให้เป็นยังไง
มันถูกพัฒนาได้แน่นอน เล่นในงานวัด มันอาจจะไม่ต้องเล่นในงานวัดละ
ถ้าพูดถึงดนตรีล้านนาร่วมสมัยก่อนนะผมว่าดนตรีล้านนาร่วมสมัยมันสามารถจะร่วมสมัยด้วยคนคนเดียวก็ได้ผมนิยามว่าคืออะไรก็ได้มันคือล้านนาล้วนๆก็ได้ซึ่งมันยังมีชีวิตอยู่ก็ร่วมสมัยคุณไม่ต้องผสมหรอกไม่ต้องผสมสากลไม่ต้องผสมอะไรสักอย่างเลยก็ได้มันมีวิธีการเล่นซึ่งมันทันสมัยอยู่เสมอเนี่ยผมว่ามันก็ร่วมสมัยในอดีตเขาเล่นแบบนั้นแต่ฉันอยากเล่นแบบนี้ แล้วก็เล่นมันออกมาแล้วเราก็ชื่นชอบมันอันนี้มันก็พัฒนาแล้วนะ แล้วมันก็คือสิ่งที่เราคิดค้นวันนี้ไงมันก็ยังมีชีวิตอยู่วันนี้ไง
และสุดท้ายมามันจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์คือเกิดรายได้ ถ้าเรายังมองว่าเราเล่นแค่พื้นเมืองหรือพื้นบ้านหรืออย่างเงี้ยเราก็จะเล่นกันแค่เนี้ยแต่เราจะไม่ได้ทิ้งอย่างที่คนรุ่นหลังเลย ใหม่ก็เอา เก่าก็บะละ หมายถึงว่าอย่างที่มันมาใหม่ๆรับเถอะ เก่าก็บะละก็คืออันเก่าเนี่ยอย่าไปทิ้งมันครูแอดเนี่ยศึกษาทฤษฎีดนตรีสากลนะผมชื่นชมแกมาก แกทำซึงคอร์ดเนี่ยก็แกมีความรู้ไงแกเลยสามารถผสมผสานได้ดนตรีจะต้องพัฒนาอยู่5ส่วนใช่ไหมส่วนที่1คือทฤษฎี ครับส่วนที่2คือผู้เล่น ส่วนที่3คือบทเพลงเครื่องดนตรีแล้วก็สุดท้ายก็คือ marketing อย่าเพิ่งไปติด loop กับอย่างเดิมๆมากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้ การทำประกอบอาชีพเนี่ยบ่จำเป็นจะต้องทำเหมือนคนรุ่นเก่าแล้ว
ดนตรีล้านนาร่วมสมัยจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นได้นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับศิลปินหรือครูดนตรีเพียงฝ่ายเดียว แต่ต้องฝากความหวังและอนาคตไว้กับบุคลากรทางดนตรีทุกแขนง ผู้ฟังและแหล่งทุนที่มีศักยภาพในการจ้างงาน หากทุกฝ่ายมีความเข้าใจตรงกันต่อดนตรีล้านนาร่วมสมัย เราก็จะได้เห็นงานศิลปะที่สร้างสรรค์จากจินตนาการนี้ปรากฏบนสื่อยุคใหม่มากขึ้น และกระจายไปทั่วโลก เหมือนดนตรีร่วมสมัยของนานาประเทศ